เอาละหวัดดีหวัดดีหวัดดีทุกคนชาว MTA นะครับ วันนี้มีคลิปสอนใหม่จะมาสอนทำหน้า Login กับทุกคนนะครับ จะเป็นของ UNICOS หรือว่าจะเป็นของอะไรก็ได้นะ มันก็ทำคล้ายๆกันนะครับ ก็มาเริ่มเลย ฝากเพจก่อนลืม อย่าลืมนะครับไปกดไลค์ด้วยเพจ Call to ZENZEN กดไลค์สำหรับ YouTube จัดไปเลย Subscribe นะครับ Subscribe ใครยังไม่กดกดนะ จะได้สอนเรื่อยๆ มากันที่ Photoshop นะครับ น้องๆต้องมีพวก Photoshop ด้วย จะเป็นรุ่นอะไรก็ได้ เวอร์ชันอะไรก็ได้ แนะนำเป็น CS6 นะครับ CS6 จะใช้ง่ายนะ จะโหลดหรือจะซื้อตามสบายเลยแล้วแต่กำลังทรัพย์ของทุกคนนะครับ ทีนี้เรามาขึ้นก่อนเลยว่าจะต้องทำอะไรก็คือสิ่งที่สำคัญเลยคือชื่อเซิร์ฟนะครับ ขาดไม่ได้เลย MTA ชื่ออะไรดี MTA Hanoi อะ MTA Hanoi Thailand ด้วย นี่แบบนี้ ทีนี้การวางเทคนะครับ ให้ดูหน้า Login ของเราด้วยว่าปุ่ม Login มันขึ้นอยู่ตรงไหน ถ้าปุ่ม Login ของ UNICOS ส่วนมากจะอยู่ตรงนี้เนาะ เนี่ย เห็นกี่ปะอ่ะ มาละ สีส้ม มันก็จะอยู่ตรงนี้ เราก็วางตำแหน่งยังไงก็ได้ ไม่ให้มันไปซ้อนกันนะครับ มันไม่ควรซ้อนกัน เพราะว่ามันอ่านยากเนาะ จะอยู่ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่เลย ทีนี้อยากได้ background background หาจากไหนจะทำเองก็ได้เนาะ แต่สำหรับผมแล้วผมแคปหน้าจอจากเซิร์ฟของเรานั่นแหละ จะไปถ่ายรูปหมู่รวมกันที่ไหนก็ได้นะ แล้วก็เอารูปแบบมาโยนลงเลยนะครับ แนะนำให้ทำแบบนี้อย่าไปหาก๊อปรูปนะ มันไม่ดี อาจจะไปโดนลิขสิทธิ์เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ มานั่งหารูปกัน เดี๋ยวผมหารูปแป๊บนึง หาจากเฟซก็ได้ MTA ก็ได้ แล้วแต่เลยอยากได้จากไหน เอามาลงให้ได้นะครับ ระหว่างนี้รอแป๊บนะ เอาละ ผมหาเจอโฟลเดอร์ที่ต้องไอ้นี่ละ เอามาลง นี่แบบนี้ นี่ มาละ MTA Hanoi ทีนี้แต่งหน่อย แต่งข้อความหน่อย เลือกฟอนต์ข้างบน เปลี่ยน เอาอะไรดีวะ หาฟอนต์เท่ๆโหลดได้นะครับในเน็ต หาฟอนต์ฟรีอ่ะ ที่มันไม่ใช่ฟอนต์ลิขสิทธิ์อ่ะ อ่ะ แบบนี้ ผมแต่งเทคหน่อย คลิกขวาตรงนี้ ปรับ เดี๋ยวมันเห็นปะวะ อ๋อไม่เห็นวะ คลิกขวาอันนี้เลือกเมนูบนอ่ะ blending option แต่งอ่ะทีนี้เดี๋ยวมันจะขึ้นหน้าเมนูขึ้นมานะ เดี๋ยวผมทำให้มันขึ้นก่อน pop up ขึ้นมาแบบนี้ ให้เรา กด stroke ฮ่าไปไง เลือกสีได้นะตรงเนี้ย สีแดง เฮียสียังกับแมคโดนัลล์เบอร์เกอร์คิง เอาสีดำนี่แหละ เท่ดี สีดำ drop shadow ไหม ใส่หน่อยนึง ได้ละ เริ่มดูดีละ แข็งๆหน่อยนึง ลดความอ่อนลง แบบนี้นะครับ ไอ้สีส้มตรงนี้เอาออกไป ให้เรารู้ว่าปุ่มตำแหน่งมันจะอยู่ประมาณนี้ ทีนี้เราก็แต่ง ข้างล่างหน่อย เอาเลือกพู่กันมานะ พู่กัน ถ้าคลิกไปแล้วมันขึ้นอะไรก็กดโอเคไปก็ได้ คลิกบนรูป ตรง layer เนี่ยหนึ่งที แล้วก็เอาสีดำลากไป วืด นี่ มันจะได้เด่นเนาะ โอเค ทีนี้เสร็จแล้วนะ ผมก็จะเซฟ ทีนี้การเซฟ ให้เราไปดูที่สคริปต์ก่อนนะครับ ว่าตัวเนี่ยมันใช้นามสกุลอะไร เดี๋ยวก่อน ข้อความช่างมัน มาดูกัน ตัวนี้ BG ชื่อไฟล์ BG นามสกุล PNG เนาะ อันเก่าเป็น PNG ทีนี้หาจากไหนอะเข้ามาที่ Resource นะครับ เนี่ย ตัวเซิร์ฟเรามันจะมีแบบนี้ใช่ไหม เข้ามาที่ Resource เนาะ แล้วก็หา Login อย่าง Login ของ UNICOS นี่จะอยู่ใน device 3 แล้วก็ Login แล้วก็ img หน้านี้ <laughs> อันนี้อันเก่า ผมก็จะ ลบอันเก่าไปก่อนนะครับ นามสกุล PNG เนาะ จำไว้ จำไว้ ชื่อไฟล์ก็ต้องให้ตรงกันนะ โอเค มา ทีนี้เราจะมาหน้าเซฟกัน หน้าเซฟของเรา ให้เซฟเป็นนามสกุล PNG นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น BG เซฟไว้ที่ตรงไหนก็ได้ หน้าเดสก์ท็อปก็ดี จะได้หาง่าย ได้ไว โอเค ผมกดเซฟไปแล้ว ทีนี้ รูปที่เราเซฟไปนะครับ มันก็จะไปอยู่หน้าเดสก์ท็อป เราก็ เอารูปจากหน้าเดสก์ท็อปอะ เดี๋ยวนะ มายัง เอารูปจากหน้าเดสก์ท็อปนะ มาโยน อ๋อติดหน้าบังอยู่ โอเค รูปจากหน้าเดสก์ท็อป โยนลงไปแบบนี้เลย ทีนี้ก็ไปรีระบบนะครับ restart login เข้าเกมได้เลย เอาล่ะ นั่งรอกันเลยทุกคน เป็นไง มาแล้ว เท่มาล่ะน้องๆ เอาล่ะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ เพราะว่าคนจะได้เห็นเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ กดติดตามด้วย ติดตามด้วย ติดตามด้วย เอาล่ะ เสียงเพลงน่ารำคาญว่ะ Login มาก่อน เสร็จละ กดติดตามเพจ Call to ZENZEN YouTube ZENZEN หรือว่า Call to ZENZEN นั่นแหละ แล้วก็ตามนี้เลย ไปละทุกคน โชคดี ขอให้ทำได้ บายครับ